คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกโฆษณานี้แต่อย่างใด และคลิปนี้มีคำหยาบคายสำหรับใครที่รับไม่ได้ก็ปิดไปได้เลย
ป๊า อาร์ตลาออกจากงานแล้วนะ อาร์ตจะไป
พระเจ้า
พูดดังๆ จะไปเป็น
พระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
ครับ
ไอ้สัตว์แล้วมึงจะมาบอกทำเพื่อไอ้เหี้ย ติดหรือไงไอ้หน้าหี
Gonna win 'cause I don't know how to live. No, I don't know how. I don't know how to live.
ติดหรือไงไอ้หน้าหี
ไอ้สัตว์พ่อตายเหี้ยกูไม่ได้ขายเนื้อไอ้หน้าหีสลบไปละ And the crown to the king, all eyes on me. I'm always gonna win 'cause I don't know how to lose. Don't give up, I never stop till I see I rise above, 'cause life's like yeah, I'm always gonna win 'cause I don't know how to lose. Yeah, I'm always gonna win 'cause I don't know.
ป๊า อาร์ตจะเป็นนายก
ติดหรือไงไอ้หน้าหี
คำเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ ใหม่สแน็คแจ็ครส
พลุ100นัดจำนวน
คำเล็กๆแต่จัดจ้านด้วยรสชาติที่ยิ่งใหญ่ เผ็ดมันหอม
พลุ
อร่อย ใหม่สแน็คแจ็ครสหอย
เยี่ยม เรา ถ่ายกันอีกรอบนะครับลูกค้าเอาให้มันดีให้มันเยี่ยมกว่าเดิม
ติดหรือไงไอ้หน้าหี
Action
อีกครั้งกับความอร่อยด้วยรสชาติที่ยิ่งใหญ่เหมือนลาวาภูเขาไฟ เผ็ด มัน หอม
ผู้
ใหม่สแน็คแจ็ครสหอย
100 นัด
ซี่ และยังมีอีกหนึ่งรสที่เราพยายามใส่เนียนๆไว้ในหนัง ปิ้ง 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 ปิ้งรส
ท่อ PVC นะ
อยากกินไหม
ติดหรือไงนะ